อันนี้ฟังเสียงได้แล้วก็ได้ความงามด้วยครับ อายุประมาณสองปีได้ครับ
อ๋อ เอาไม่ถึงหมื่นนะ
ฮะ
อ๋อ
ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ
<laughs> อันนี้งงนะเนี่ย
pied blue สองตัวและอีกตัวก็จะเป็น pied grey chin หนึ่งตัวนี่ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องอันนี้ลดเหลือตัวละชุดนี้ก็จะเป็นนกโรเซล่าเป็นนกพร้อมผสมนะอายุปีกว่าปีกว่าๆนะครับผมผู้เมียราคาคู่เฉพาะคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษสุดๆให้ครับหน้าผาก
ค่ะ
ตรงปากตรงหัวเขาค่อนข้างสวยมากสีสันจะฉูดฉาด
สวยอ่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมแจกนกฟรีสองรางวัลของช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปและร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัสแล้วก็เลิฟเบิร์ดนะครับผม
ค่ะ
จะมีอยู่ไซส์เดือนกว่าเดือนเดือนกว่าๆครับ
เยอะเลยอ่ะ
จะคละกันอยู่ใช่ครับ ราคาก็มีตั้งแต่สามร้อย สี่ร้อยครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ทั้งเลิฟเบิร์ดแล้วก็ฟอร์พัสเริ่มต้นที่สามร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับราคาอยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะขึ้นจะขึ้น <laughs> ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะสำหรับลูกป้อน
มีมีมีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว green cheek นะครับผมอันนี้จะเป็น green cheek จะมี crimson แล้วก็จะมี yellow side ครับ
ค่ะ
crimson ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย ครับผม
แล้ว green cheek อะค่ะ
green cheek ธรรมดาก็จะอยู่ตัวที่พันห้าร้อยครับ พันห้าร้อยถึง พันเจ็ดร้อย ตอนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแต่สีครับ
ค่ะ โอ้โห วันนี้โทนเหลืองเยอะเลยนะ
ชุดนั้นก็จะเป็น
<laughs>
cockatiel สวยๆเลยอ้วนๆเลยครับผมอายุเดือนกว่าครับอันนั้นอ้วนๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
ราคาอยู่ที่แปดร้อยครับผม
ค่ะ
cockatiel ก็อยู่ที่แปดร้อย เก้าร้อยประมาณนี้ครับราคา
ถ้าสีขาวก็คือเก้าร้อยไหมพี่
อ่าสีขาวก็อยู่ประมาณเก้าร้อยครับผม
สีขาว ค่ะ โอ้ ขอกิน ขอกิน
ใหญ่มาก
ใช่ตัวใหญ่ อ้วน
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure นะครับผม
โอ้ ขอกิน
อายุอ่าเดือนกว่าๆครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ครับผม
โอ้ สองพันแปด
สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ครับไซส์นี้มันจะคละไซส์กันอยู่ครับผม
ค่ะ อ่า โอ้ ขอกิน ขอกิน เยอะเลยนะคะวันนี้ ยังมีเข้ามาตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ sun conure ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับตรงนี้ครับผม
ค่ะ โอ้ ขอกิน ขอกิน <laughs> เหลืองๆมีมั่งไหมพี่ช่วงเนี้ย
ก็มีมีเข้ามาบ้างครับแต่เหลืองๆจะขายไปก่อนส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ เหลืองๆนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ก็มันแล้วแต่ความเหลืองครับอยู่สามพัน
ค่ะ
กว่าถึง สี่พัน ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะนะแล้วก็มีเข้ามาตลอด
ใช่
โอ้ยขอกินเหรอลูกหัวฟูเลย <laughs> หิวแล้วเหรอ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว green cheek นะครับผมจะมีตั้งแต่
ค่ะ
normal ถึงอ่า pineapple
ค่ะ
Mormon cinnamon yellow side pineapple อันนี้อยู่ที่ราคาอยู่พันสาม พันสามถึงพันเจ็ดครับผม
ค่ะ
ราคาก็ตามสีตามไซส์ครับผม
บูไม่มีใช่ไหมพี่
ดูไม่มีเลยครับผมมีตอนนี้ก็มีมีลูกค้าจองไว้ครับ
บูนะคะ
เป็นพวก blue ใช่ครับ
บูราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าเป็นสีเข้มๆก็อยู่สองพันกว่าบาทครับ
ค่ะ ไซส์นี้เหรอพี่
ใช่ครับผม
วันนี้ green cheek ก็มีให้เลือกกันเยอะเลยนะคะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck จะเป็นสีสูงนะครับชุดนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
pied ลีจะเป็น pied blue
สวยอ่ะ
pied blue สองตัวและอีกตัวก็จะเป็น pied grey chin หนึ่งตัวนี้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องอันนี้ลดเหลือตัวละสองหมื่นบาทครับ
ค่ะ ตัวละสองหมื่น
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ <laughs> บังเพื่อนมิดเลยลูก
สวยสวยอยู่นะ
ค่ะ
ดูหัวเขาจะขาวจั๊วเลย
ค่ะ
ชัดเจน pied ตั้งค่อนข้างสวยมาก มาร์กก็จะสวยสามตัวนี้
อ่า โชว์ละ ลิงเด็กก็ถือว่ามีเยอะนะคะช่วงนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ สวยอ่ะ มีเข้ามาตลอดนะคะพี่ช่วงนี้
ใช่ครับมีมีเข้ามาตลอดครับ
ค่ะ
ส่วนที่โผล่ออกไปก็จะเป็นสี เขียวมะนาวตัวนั้น
<laughs> ค่ะ
สามพันห้าร้อย ครับ
โอ้ยวิ่งออกมาเลย
วิ่งไปโชว์ตัว
ค่ะ อ่า ถัดมา
ถัดมาด้านซ้ายก็จะเป็นสีเหลืองสีขาว
<laughs> เต็มเลย
แล้วก็ครีมไอโน่เอาครีมไอโน่หมดจะเหลือเหลืองกับขาวครับผม
ค่ะ
ราคาก็ตามไซส์นี่ราคา สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทครับ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
ถึง ห้าพัน ครับผม ราคาก็ตามไซส์ตัวใหญ่ก็ ห้าพัน สีขาวครับ ตัวเล็กก็ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
ส่วนอีกตัวแดงๆนี่ก็จะเป็น red nori ครับผม
อ๋อ โนร
ใช่ยังนี้ยังไม่เช็คเพศอันนี้ราคาอยู่ที่
ี ค่ะ
แปดพัน บาท
ค่ะ
ลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
โอ้โห นี่ดีสวยอะ น่ารักอะ <laughs>
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck สีเขียวนะครับผมอันนี้จะเป็นนกสีล่างๆสีพื้นๆเลยครับผมอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละพันห้าร้อยบาทครับไซส์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีไซส์ย่อมๆกว่านี้ที่กำลังจะเข้ามาก็ราคาก็ตามอ่าตามไซส์ครับผม ย่อมๆกว่านี้ก็ราคาจะถูกกว่านี้หน่อยครับผม
ค่ะ
ringneck ก็ช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับก็จะเป็นยังเป็นฤดูเขาอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนก็จะเริ่มมีน้อยลงแล้วครับ
สีเขียวนี่รู้สึกว่าจะมีมาน้อยเลยนะพี่
ปกติก็มีมาเยอะครับนี่จะเหลือแค่นี้ครับเดี๋ยวก็จะมีชุดใหม่เข้ามาอีกครับผม
ค่ะ
ดูหน้าหน่อย จะชอบหลบ
<laughs> ไม่ค่อยให้เห็นหน้าใช่ไหมลูกฮะ อ่าอ่าอ่า <laughs> มุดเลยตัวหนึ่ง
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระตั้ว umbrella นะครับเป็นเพศผู้นะครับผม
ค่ะ
อายุสองเดือนกว่าๆอันนี้ค่อนข้างใหญ่มากดูเท้าซะก่อน
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
ตัวค่อนข้างใหญ่อ้วนตับเลยกลมกลมดิกเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้หน้าร้านอยู่ที่ราคา
ตัวใหญ่
สามหมื่นแปดพัน บาทครับสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ นิ่งเลยนะ
ปกติก็สน
อ่า โอ้วันนี้นิ่งเลยลูกฮะ
ปกติก็จะสนมาก
<chuckles>
วันนี้อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่
ตัวใหญ่อ่ะ อันนี้เรายังต้องกกไฟไหมเนี่ยพี่
อ่ากกครับ
ค่ะ
พวกนี้ยังกกไปครับ
ป้อนกี่มื้อนะคะ
ป้อนสามมื้ออยู่ครับผม
สามมื้อนะ ยังกกไฟอยู่ด้วยนะคะไซส์นี้
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นอ่า African Grey นะครับผมเป็นลูกป้อนอายุเกือบสามเดือนแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ จะสามเดือน
อันนี้ก็เริ่มแทะหัดเริ่มหัดแทะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ สองหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ หลับ
กำลังนั่งหลับ
ค่ะ หลับ <chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็มีเป็นผู้เมียเช็คเพศแล้วครับผม
อ๋อ เป็นเพศผู้กับเพศเมีย
ใช่ครับเพศผู้กับเพศเมียครับผม
ราคาเท่ากันนะคะ
ราคาเท่ากันครับ
ค่ะ <chuckles> น้องจะหลับอ่ะ อ่ะ ตัวนี้ไม่หลับ <chuckles> อ๋อ
พลังโชว์พลังโชว์พลัง
อ๋อ โชว์เลย โชว์เลย
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel เป็นนกรุ่นๆครับ
ค่ะ
อายุประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนครับผม ก็จริงๆอาทิตย์นี้มีเหลือค่อนข้างน้อยแล้วครับ เพราะว่ามีลูกค้าเหมาสีเหลืองกับสีขาวไปค่อนข้างเยอะครับ
อ่า ช่วงนี้สีเหลืองกับขาว
ใช่ใช่ครับผมค่อนข้างขายดี
ค่ะ หายากนิดนึงนะช่วงนี้ขายดี
ใช่ ชุดนี้ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทครับผม
ค่ะ
จะเป็นสีออกทึบๆหน่อยสีเข้มๆดำๆหน่อย
อ่า
แล้วก็จะเป็นมุก
อันนี้เราเปิดกรงเลยนะเนี่ย
อ่าใช่ normal พวกนี้พายก็แปดร้อยถ้าเป็นพวกมุกๆก็เก้าร้อยครับ
ค่ะ
white face ก็เก้าร้อยถึง
โอ้
หนึ่งพัน บาท ราคาก็ตามไซส์ตามสีครับ cockatiel ที่ร้านก็จะมีหลายราคาลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจก่อนได้ครับ
ค่ะ
ก็มาเช็คราคาก่อนได้ครับ
โอ้ ชอบอาหารไข่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel รุ่นๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ราคาไม่แรงก็อยู่ตั้งแต่แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทสีขาวนี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม
ค่ะ
สีเหลืองก็อยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนพวกมุก normal ถ้าตัวดำๆหน่อยออกทึบๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยบาทครับ ราคาก็ไม่แรงสามารถจับต้องได้ครับ
มีเข้ามากันตลอดเลยนะพี่ cockatiel
มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่อาทิตย์นี้จะขายดีหน่อยเพราะว่าลูกค้าจะคัดสีขาวกับสีเหลืองไปค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ปกติจะมีเยอะครับอาทิตย์นี้ สองตัวนี้ก็จะเป็น cockatiel เชื่องจับเล่นได้นะครับผม อันนี้พิเศษราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ตัวจากลูกป้อนแล้วก็เชื่องเล่นได้ด้วยครับ
ค่ะ สีสวยด้วย
ราคาไม่แรงสีเหลืองสวยครับ เหลืองมุกค่อนข้างสวย
ค่ะ สวยอ่ะ นิ่งอ่ะ
คล้ายๆออกพริมออกเป็น primrose
อ่า สวยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดู <chuckles> อ๋อ โอ้ยสวยนะเนี่ยสีเนี้ย
พวกนี้ก็จะเป็นสายหวานสายแฟนซีหน่อยครับเป็นหงหยกฮอลแลนด์อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาทอันนี้ราคาไม่แพง
ค่ะ
จับต้องได้ก็เป็นสี
ค่ะ
หวานหวานแฟนซีส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเหลืองแต่เหลือน้อยครับวันนี้แล้วก็มีเป็น fallow ตาแดงๆ
อ่า เนี่ยค่ะ เหลืองเหลือง
ก็จะเป็น fallow ข้างใน ตาแดงๆแต่เหลือแค่นี้เหลือน้อยครับ
ค่ะ อุ้ยอันน้อง
ราคาไม่ไม่แพงนะราคาตัวละสองร้อยบาท
<laughs> อันนี้เหลืองเลยนะ
หงหยกฮอลแลนด์นะครับผมตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เป็นนกรุ่นนกพร้อมทำคละคละกันอยู่อันนี้ราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบนะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังพอมีเข้ามานะคะพี่
ครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับมังคิด
ค่ะ มีประมาณกี่ตัวคะพี่วันนี้ สองกรงใช่ไหมคะ
มีอยู่สามกรงครับ
อ๋อ สามกรง
ครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะพี่นี่สามกรง
อ่าใช่ครับราคาเดียวกันหมดเลยครับสามกรงครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> มีหลายสีให้เลือกเลย
ชุดนั้นก็จะเป็นนกกระจอกชวานะครับผมเป็นสีสีนอร์มอนนะครับผม
ค่ะ
อันนี้จะมีค่อนข้างเยอะราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ค่ะ มีเยอะนะ
มีเยอะครับมีเยอะเป็นนกพร้อมทำ
มีประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่ ถึงร้อยไหม
มีเป็นร้อยครับมีหลายกรงครับพวกนี้
มีเป็นร้อยนะแล้วก็สีนี้สีเดียวเลยนะ
ใช่ครับสีอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
สีอื่นไม่เข้าเลยนะช่วงเนี้ย
สีอื่นไม่เข้าเลยใช่ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นนก ซีบรานะครับผม เป็นซีบราธรรมดาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพูดผิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับโทษที
ค่ะ
แล้วก็จะมีปนอยู่ก็จะเป็นนกเขาไดมอนด์ไดมอนด์ก็ราคาตัวละสองร้อยครับผม
เขาไดมอนด์ เขาไดมอนด์ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับ
ค่ะ ตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อยนกเป็นนกพร้อมผสมเลยครับ
ค่ะ ตัวอ้วนเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกโรเซล่าเป็นนกพร้อมผสมนะอายุปีกว่าปีกว่าๆนะครับผมผู้เมียราคาคู่ละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับอีสชุดนี้ก็จะเป็น Eastern Rosella ก็จะมีอีกเป็นสิบ
ค่ะ
สิบคู่ครับ
อ๋อมีหลายคู่นะคะ
มีหลายคู่ครับลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้ครับอันนี้จะเป็นนกสวยๆเลยพร้อมทำ
ค่ะ สวยอ่ะ โตพร้อมทำนะคะ
สวย ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วอิเล็กตัสนะครับผมเป็นเพศเมียอายุประมาณห้าหกเดือนอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ เชื่องจับเล่นได้อันนี้ก็ป้อนเสริมก็ได้ไม่ป้อนก็ได้ครับผมอิเล็กตัสที่ร้านก็จะมีเป็นสิบตัวครับมีทั้งเพศผู้เพศเมียครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ
มีค่อนข้างเยอะ เชื่องจับเล่นได้ชุดนี้ก็จะเป็นนกอีเล็กตัสเพศผู้นะครับผมอายุประมาณ ห้าหก เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
ไซส์นี้เชื่องจับเล่นได้ไม่ต้องป้อนก็ได้แล้วอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผม ตัวค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ ตัวใหญ่ เอเล็กตัสก็มีหลายตัวนะคะ
ใช่ครับมีมีหลายกรงมีหลายตัวครับ
ค่ะ
มีเป็นสิบเลยตอนนี้
อ่าแทะข้าวโพดละ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาชวาสามสีนะครับผม
ค่ะ
จะมีค่อนข้างเยอะอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละหกร้อยบาทเป็นนกอายุประมาณ แปดเก้า เดือนครับ มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
อันนี้ฟังเสียงได้แล้วก็ได้ความงามด้วยครับ ชุดนี้ก็จะเป็นโนรี black cap นะครับผมอายุสองประมาณสองปีอันนี้ก็เริ่มผสมได้แล้วอายุประมาณสองปี
ค่ะ
เพศผู้เมียราคาอยู่ที่คู่ละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับผม
ไม่แยกนะคะ ขายเป็นคู่เลยนะนี้
ใช่ใช่อันนี้ไม่ขายแยกครับเป็นเพศผู้เพศเมียครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรีนะครับผมเป็น red โนรีนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณสองปีได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเพศเมียราคาอยู่ที่
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย บาทครับ สำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งก็มาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผมเป็นเพศเมียอายุประมาณสองปีนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็พร้อมใบเช็คเพศเลยนะคะ
ได้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure นะครับผมจะมีเพศผู้เพศเมียนะครับ
<laughs> ดูน้อง
ราคาอยู่ที่คู่ละ เก้าพัน บาทครับผม
คู่ละ
ใช่ใช่คู่ละ เก้าพัน บาทครับมีเพศผู้เพศเมีย
ค่ะ
ราคาพิเศษเลยเหรอพี่ราคา
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุประมาณสองปีได้ครับ
อ๋อ เอาไม่ถึงหมื่นนะ
ฮะ
ราคาดี
อ๋อ
ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ
<laughs> อันนี้งงนะเนี่ย
มาเหมาเร็ว
<laughs> มีกี่คู่อ่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่สองคู่ครับ
<laughs> โอ้ย เอฟ ซี หนูจะทานไหมนะคู่ละเก้าพันเหรอ
ใช่ครับผม
โตพร้อมทำเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ มีสองคู่เหรอ
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
สำหรับคลิปนี้
ค่ะ ไม่ถึงหมื่นน่ะ
สองปีด้วย
<laughs> รับไปนี่เตรียมรังเพาะเลยนะ <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็น sun conure พร้อมทำเหมือนกันอายุประมาณสองปีเพศผู้เพศเมียราคาอยู่ที่คู่ละ
ค่ะ
เก้าพัน บาทครับผม
คู่ละเก้าพัน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ยมีสองคู่นะ มันลงมาเหรอพี่ช่วงนี้หรือว่ายังไง หรือว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษ
ราคาอยู่ประมาณนี้ที่ร้าน
อ๋อ ยังไม่ถึงหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์เจ้าของร้าน
อันนี้อารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ไหนอะวันนี้ <laughs> โอ้ น่ารัก
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะครับผมเป็นนกประมาณสี่เดือน
ค่ะ
ประมาณสี่เดือนอันนี้ตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาทสีเหลืองครับผม
ค่ะ
อันนี้เชื่อง
น่ารัก ค่ะ
ตัวนี้เชื่องตัวจากลูกป้อนครับผม
อ่า ดูเสียง ดูเสียง ค่ะ เหลือตัวเดียวเลยเหรอ ถ้าไซส์นี้
ไซส์นี้เหลือตัวเดียวครับผม
ค่ะ ฮะ ดูเสียง <laughs> ฟังเสียงเขา <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck แล้วผมเป็น pied เป็น pied รีจะมี pied blue ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็น pied violet ตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ สวยอ่ะ
violet นี้อยู่ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องสำหรับเฉพาะคลิปนี้นะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษสุดๆให้ครับทั้งสองตัวอีกตัวจะเป็น
ค่ะ
pied blue ราคาอยู่หน้าร้านอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ อันนี้ก็พิเศษเหมือนกันจะเหลือแค่สองตัวสวยๆสำหรับลูกค้าทางช่องอันนี้ลดพิเศษเลยสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แชทเข้ามาสอบถามราคาได้ครับผม
ค่ะ เพจของทางร้านก็คืออันดามันนกสวยงามจตุจักร
นกสวยงามจตุจักรสองมีนบุรีครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว green cheek นะครับผมจะเป็น normal นะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ
ค่ะ
สองพัน บาท เป็นนกประมาณ แปดเก้า เดือนครับ
ไม่ใช่คู่กันใช่ไหมพี่
อ่านี่ยังไม่เช็คเพศครับ
อ๋อ ยังไม่ได้เช็คเพศค่ะ
ใช่ใช่ตัวละสองพัน บาท
ตัวละสองพัน
แล้วก็จะมี cinnamon อีกคู่หนึ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ครับปกติก็จะมีทุกอาทิตย์
ค่ะ
แต่อาทิตย์นี้จะเหลือแค่สองคู่อาจจะเหลือแค่สี่ตัวครับแต่ยังไม่ได้ทราบเพศ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรี rainbow นะครับเป็นเพศผู้นะครับผม อายุประมาณปีกว่าๆใช่อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ
ปีกว่า
หกพัน บาทครับผม
ๆพร้อมใบเช็คเพศใช่ไหมคะ
ใช่พร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น green cheek cinnamon นะครับผมราคาก็ตัวละ สองพัน บาทเป็นนกอายุประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า เดือนเหมือนกันยังไม่ทราบเพศครับผม
ค่ะ อันนี้ถ้าลูกค้าอยากทราบเพศคือทางร้านรับเช็คด้วยไหมพี่
ใช่รับรับเช็คด้วยครับผม
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้า
ราคาประมาณสองร้อยบาทครับสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบครับผม
ประมาณสองร้อย ค่ะ
อ่าส่วนเลิฟเบิร์ดชุดนี้ก็จะเป็นอ่า จะมี black mask อันนั้นตัวละห้าร้อยบาทครับแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
Fischer Fischer ธรรมดาตัวละสามร้อยห้าสิบครับผมจะคละคละกันอยู่ครับ
ค่ะ วันนี้เหลือเท่านี้นะคะ
เหลือน้อยครับวันนี้เหลือน้อยมาก
ไม่มีขอบตาไม่มีเลยนะคะวันนี้
อ่าไม่มีครับอาทิตย์นี้ไม่มีเลยครับผม
ค่ะ แล้วยังพอมีเข้ามาไหมพี่ ไม่มีขอบตา
ก็มีเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ครับแต่อาทิตย์นี้จะขายดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ออกไปเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วอิเล็กตัสประมาณอายุประมาณ สี่ห้า เดือนครับเป็นเพศเมียอันนี้จับเล่นได้
ค่ะ อ่า เชื่องเชื่องเลย
อันนี้จะป้อนก็ได้ไม่ป้อนก็ได้ครับผมเชื่องเชื่องครับอันนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน
อ้วนๆแข็งแรงใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
ยังพอฝึกพูดได้ไหมพี่ไซส์เนี้ย
พูดได้ครับพวกนี้พูดได้อยู่แล้วครับ
ยังพอฝึกได้นะถ้าเป็นไซส์นี้ค่ะ
ใช่ครับ เอาไปเลี้ยงโชว์ได้เลย
ค่ะ
ชุดนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นนกกระตั้วมีเดียมเป็นเพศผู้นะครับผมอันนี้ก็อายุประมาณหกเดือนแล้ว
ค่ะ หกเดือนแล้วลูก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ราคาหน้าร้านก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
ค่ะ
ลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งก็ไม่ได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
<laughs> นิ่งเลยเหรอลูก นิ่งเลยเหรอ
อันนี้เชื่องจับเล่นได้ขี้เล่นครับเริ่มพูดได้แล้ว
ค่ะ อ่า พูดอะไรพี่
ก็ เริ่มพูดพ่อจ๋าพ่อครับสวัสดีได้แล้วครับ
อ๋อ ไม่ได้ยินอีกตามเคย กระตั้วก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเรื่อยๆครับที่ร้านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ อิเล็กตัสวันนี้ก็มีเยอะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกอ่า violet turaco นะครับผมเป็นนกที่
ไวโอเลตโค
กินผลไม้ อันนี้เลี้ยงง่าย
ค่ะ
ตัวค่อนข้างสวยนะครับ หน้าผาก
ค่ะ
ตรงปากตรงหัวเขาค่อนข้างสวยมากสีสันจะฉูดฉาด
สวยอ่ะ ค่ะ อันนี้การเลี้ยงนี่ก็คือต้องขออนุญาตไหมพี่
อันนี้หางเขาจะเย็นๆหน่อย พวกนี้ไม่ต้องครับเป็นนกนำเข้าเลี้ยงสวยงามทั่วไปครับผมมันไม่ใช่นกป่าบ้านเรา
อ๋อเลี้ยงสวยงาม ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นกบ้านเรานะครับ เป็นนกต่างประเทศพวกนี้ครับ
ค่ะ เน้นไปที่สีสันเหรอพี่
เชื่อง
เขาสามารถที่จะพูดได้ไหมถ้าเลี้ยงกันตั้งแต่เล็ก
พวกนี้ไม่พูดไม่น่าจะได้นะครับผม
ๆ ค่ะ แต่เน้นไปที่สีสันใช่ไหม
เน้นสีสันใช่ แต่จริงๆ ถ้าโตจากลูกป้อนจะเชื่องมาก
ค่ะ อันนี้คือยังไงคู่กัน
ใช่ครับก่อนผู้ผู้เมียครับตัวด้านหน้าตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวด้านหลังตัวเมียครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
สองหมื่นห้าพัน
ใช่สำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม กินผลไม้ทุกอย่างกิน เหมือนตระกูลนกเอี้ยงครับ
อ่า
นกเอี้ยงนกขุนทองพวกนี้
บ้านเราเพาะได้ไหมพี่
ก็ได้ครับบ้านเรามีคนเพาะเยอะครับเพาะง่ายด้วย
ค่ะ แต่ไม่ค่อยมีเลยนะ
ออกลูกได้ ปกติก็มีมีหลายฟาร์มเลี้ยงครับ
เหมือนมีน้อย
มีมีครับผม
ค่ะ สวยอ่ะ
สวยครับหน้าก็จะค่อนข้างสวยมาก
ค่ะ นิ่งเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่ถึงเริ่มผสมพันธุ์เนี่ยพี่เนี่ย
พวกนี้ก็เป็นปีครับกว่าจะผสมพันธุ์ได้ใช่ครับ
เป็นปีนะ ค่ะ โอ้สวยอ่ะ แต่ตัวผู้กับตัวเมียหนูก็เห็นเขาไม่ได้ต่างกันเลยไหมพี่
ใช่ครับน่าจะคล้ายๆกัน
หน้าคล้ายกันเลยอ่ะ หัวก็สีเดียวกัน ปากก็สีเดียวกัน
แต่หางก็จะเย็นหน่อย
แต่อันนี้คืออะไรเราทราบจากการเช็คเพศใช่ไหมพี่
ตัวเมียหางจะเย็นอยู่ ใช่ครับผม
ค่ะ
ตัวผู้จะมีห่วงขาอยู่
อ๋อ ตัวผู้หาง ไม่สวยนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ สวยอ่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey sun conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ